เอ้าใครวะ อ๋อ มึงมารอตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
มึงมาหาใคร
มึงอะมาหาใคร
มาหาลูกของกู ลูกกูอยู่ไหน รู้ ว่าไอ้บุญน้อยให้เหล็กไหลกับมึง
รู้ อะไรของมึงมึงอย่ามามั่ว เวรมันรู้ได้ไงวะ
กูสัมผัสได้
มึงอย่ามาโกหกได้ปะ กูได้อะไรมึงไม่ใช่กูมึงไม่รู้หรอกเว้ยใช่ไหมเอาเอาไปกิน อืม สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้ทุกคน ผมจะกลับไปหาลุงเสกนะเพื่อไปบอกข่าวเกี่ยวกับ ลุงเกานั่นเองนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคนแต่ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะทุกคนเข้ามา ป่ายังไม่นานเลยคือแบบรู้สึกร้อนเลยแต่วันนี้คือผมมีภารกิจก็คือ ไปประมาณสองที่นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไปหาลุงเสกแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะทุกคนก็รอดูนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่นะ โอ้ ตอนนี้นี่คือผมรู้สึกได้เลยนะว่า โคตรจะร้อนเลยอะ สิบเอ็ดโมงก็ใกล้จะเที่ยงแล้วแหละเวลานี้ ตอนนี้คือ ผมจะไปบอกลุงเสกใช่ไหมว่า ผมจะไปบอก ไปเล่าอาการที่ผมเจอว่าลุงเกาเป็นยังไงนะเผื่อเขาจะรู้ว่าแต่ผมก็ดู มี มีพี่พี่ เอฟ ซี บางคนนะเม้นบอกผมนะว่าตรงเนี้ย ลุงกะเหรี่ยงเคยโดนเหมือนกันนะอาการแบบนี้เลยคล้ายๆลิงหรือหมีนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะทุกคนลิงหรือหมีนี่แหละเพราะว่า มันคล้ายๆกับที่ลุงกะเหรี่ยงเป็นเหรอหรือว่าใครเป็นนั่นแหละผมก็จำไม่ได้นะผมเห็น พี่พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกผมนะ อาการคล้ายๆกับลุงเกาเลย ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวจะมาบอก ลุงเสกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ไม่มีคนอยู่หรือเปล่า ใครจะอยู่หรือเปล่า ตอนนี้คือผมแต่งตัวนี่คือ สบายสบายเลยนะทุกคนอากาศมันร้อน ใส่แค่ เสื้อแขนยาวแล้วก็กางเกงขาสั้นไปเลยนะ ไม่มีใครอยู่หรอวะ เสียงอะไรวะ เสียงบนนู่นนะ ไปไหนวะ ไม่อยู่เลยดู หรือว่าแกจะกลับที่พักหรือว่าบ้านเขาวะ สองคนนี้อยู่ป่าวะ ปกติถ้ามามันต้องมีคนเฝ้านะทุกคน ไม่บุญน้อยก็ไอหมวกแดงอะที่จะต้องเฝ้าตรงนี้นะ เฝ้ามันไม่อยู่ตรงนี้ ผมว่านะ ถ้าพวกมันสองคนไม่อยู่แล้วก็ ลุงเสกไม่อยู่ใช่ไหม ก็แสดงว่าลุงเสกน่าจะเอาพวกมันไปสองคนเลยมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ต้องลองเรียกดูหรือเปล่า หมวกแดง หมวกแดง ไอ้บุญน้อย บุญน้อย อยู่หรือเปล่า ขอลองเข้าไปดูข้างในหรือเปล่า ตรงนี้ ลึกด้วยนะเนี่ย โล อยู่หรือเปล่า ลุงเสกไปไหน ผมว่าไม่น่าอยู่อะถ้าอยู่มันก็น่าจะต้องตอบผมแล้วแหละเนาะ บุญน้อย ลุงเสก หมวกแดง เงียบจัดเลย ผมว่าไม่อยู่แน่เลย หรือว่าจะไปบ้านลุงแต่ตอนนี้คือ ผมยังไม่รู้จักบ้านลุงแกเลยนะทุกคน เพราะว่าผมไม่เคยถามลุงเขาเลยอะ ว่างๆเดี๋ยวต้องถามทุกวันหนึ่งนะ ก็คือวิบากก็ยังมานะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะปกติของพวกเขาเนี่ยเขาจะมาเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ก็น่าจะเยอะ เสียงตัวอะไรเดินวะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะทุกคน มันมีเสียงตัวอะไรเดินก็ไม่รู้นะ ตรงนู้นอ่ะ ผมได้ยินตั้งแต่ ตอนที่ผมไปด้านล่างนู้นแล้วนะ ผมได้ยินเสียงมันเดินไม่รู้ใช่สัตว์หรือเปล่า อาจจะเป็นไก่ คุยหาอาหารหรือเปล่าเสียงมันคล้ายๆกันเลยนะ เอ้าใครวะ อ๋อ มึงมารอตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
มึงมาหาใคร
มึงอะมาหาใคร
มาหาลูกของกู ลูกกูอยู่ไหน
สงสัยได้ยินเสียงผมแน่เลยแล้วก็ขึ้นมานะมึงก็ฉลาดนี่หว่ามึงเนี่ย ลูกมึงไม่อยู่หรอกแถวเนี้ย
กูจะมาเอาลูกของกู
ลูกมึงไม่นับมึงเป็นพ่อแล้วว่ะ โชคร้ายจัด
ยังไงกูก็จะเอามันไป
เดี๋ยวใจบุญน้อยไปจัดการมึงอะ
มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มึงรู้ได้ไง
กูรู้
ไหนมึงพูดมาดิว่ามึงรู้เกี่ยวกับอะไรมึงบอกมาดิ
กูรู้เกี่ยวกับมันเยอะ
ยังไงยังไงมึงเล่ามาดิ
ไม่ต้องรู้หรอก
กูอยากรู้ไงมึงบอกไม่ได้เหรอ ถ้ามึงไม่บอกกูนะ
แต่กูรู้ ว่าไอ้บุญน้อยให้เหล็กไหลกับมึง
รู้ อะไรของมึงมึงอย่ามามั่ว ไอ้เวรมันรู้ได้ไงวะ
กูสัมผัสได้
มึงอย่ามาโกหกได้ปะ กูได้เลยมึงไม่ใช่กูมึงไม่รู้หรอกเว้ย
วันนี้แหละ ไม่รอดแน่มึงอยู่คนเดียว กูไม่กลัวมึงแล้ว
แล้วเหมือนกูกลัวมึงมากมั้ง ลูกมึงอะไม่กลับมาหรอก มึงเข้าใจคำว่าพ่อใหม่ไหม สงสัยว่ามึงจะต้องโดนว่ะ ถ้ามึงรู้แล้วก็ดีเดี๋ยวจะเอาเหล็กไหลนั่นแหละไปจัดการมึงเองมึงมาเนี่ย
มึงไม่รอดแน่มึงอยู่คนเดียว
หยิบก่อนเออ กูว่ามึงเรียบร้อยป่ะวันเนี้ยกูบอกตรงๆเลยนะ มึงรอดยากมากเลยนะเว้ย นี่นะทุกคน เอ้ยมึงจะเอาใช่ป่ะมึงเนี่ย
อยู่คนเดียวมึงไม่รอดแน่
นี่นะทุกคนคือผมจะบอก ผมได้มาลูกหนึ่งนะ
จะจับมึงเป็นตัวประกัน
มันก็คล้ายๆผมดูคล้ายๆกับเหล็กไหลเลยนะแต่ไม่รู้ว่าผมเจอตกในป่าทุกคน มึงมึงอย่าเลอะเทอะมึงมาตัวประกันอะไรของมึงมานี่เลย มามึง กูจะอ้าวกูรู้แล้วกูจะเล่นอะไรกับมึง
ส่งเหล็กไหลมา
ผมว่าผมใช้เหล็กไหลยิงแม่งเลยมั้ง จ๋าแล้วก็ใจ แล้วก็แล้วก็หินหินเออ
กูบอกให้มึงส่งเหล็กไหลมา
ไหนไหนมึงบอกว่ากูมีเหล็กไหลใช่ไหมเอาเอาไปกิน อืม
โอ้ยโอ้ย
ร้องไปดิร้องไปดิ
โอ้ย
มึงไปไหน
โอ้ย
โดนแค่นี้ร้องโอ้โหกระจอกจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทีมันนะ
หน้ากูมาเอาคืนมึงแน่
มึงมาเลยมาเลยมา มึงมามึงมา
โอ้ย
มึงมามึงมา
อ้า อ้า ไม่ยอมมึงแน่
เออ ตกเฉย อ้าวเหล็กไหลหลุดมือเฉย มึงระวังตัวไว้นะมึงอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอหาเหล็กผมก่อน มันหายไปไหนวะ ตกหายบ่อยมากเลยเดี๋ยวนี้ ระวังตัวไว้นะ มันบ่นอะไรมันวะ เหล็กไหลตก เหล็กไหลตกหายเฉยเลยทุกคน หาไม่เจออะ เดี๋ยวนี้คือล่วงบ่อยมากเลยนะแต่ก็กลับมาแต่ ต้องรอดูครั้งนี้กลับมาป่ะ เมื่อกี้ผมหยิบไปสองเม็ดใช่ไหม ผมยิงไปเม็ดหนึ่งแล้วก็ ล่วงด้านหน้านู่นเม็ดหนึ่ง มันกระเด็นแถวนั้นแหละแต่ผมหาไม่เจอ ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกประมาณ สองเม็ดนะ สองเม็ดได้อยู่ แต่รู้สึกเสียดายแต่ผมจะพาทุกคนไปหาดูนะ แป๊บเดียวเลยทุกคน แต่เหนื่อยมากต้องขอกินน้ำก่อน มึงมาเอาลูกมึงดิวะ ลูกมึงอยู่เนี่ย ไปดูนะ ผมวิ่งไปแล้วก็มันหลุดมือผมไปเลย ยังไม่ทันได้ยิงเลยนะ ที่ผมวิ่งมา เนี่ยวิ่งมาตรงเนี้ยเสร็จแล้วก็เริ่มหลุดแถวนี้เลย ไม่รู้ว่าจะเดินตกที่ไหน หรือว่าในตรงนี้นะ รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะ หายไปเนี่ย มันตกมันก็ต้องเห็นเลยวะ นี่คือไม่เห็นอะ แต่มันเป็นหญ้าเยอะด้วยไง ก็เห็นได้ยากมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่บริเวณนี้เนี่ย ว่าถ้าใครรู้นี่ แต่พวกที่รู้เกี่ยวกับเหล็กไหลนี่ถ้ามันรู้แถวนี้นี่เหล็กไหลมันหากันแน่เลย แต่มันตกตรงนี้มันผมวิ่งมาปุ๊บ หลุดมือผมไปเลย ผมว่าเหล็กไหลนี่คือมันหายง่ายแล้วก็ ที่มันหลุดมือเราบ่อยเพราะว่า ผิวของเหล็กนั่นน่ะมันลื่นมากเลยนะทุกคนมันคล้ายๆแบบ ทาน้ำมันมาผมจับนี่คือ จะลื่นบ้างแบบถ้าจับไม่อยู่ก็ลื่นแต่เมื่อกี้ผมวิ่งจังหวะวิ่งผมไม่ได้จับแน่นไงเลย น่าจะหลุดมือผมไปเลย เฮ้ย มึงได้ยินกูหรือเปล่า ลองฟังไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนไปทีหนึ่งเข็ดเลยมั้ง แต่เมื่อกี้ผมใช้เหล็กไหลก้อนใหญ่ยิงเลยนะ ก้อนที่ผมได้ล่าสุดอะ นั่นแหละทุกคนถ้าก้อนนั้นกลับมาใช่ไหม เดี๋ยวผมว่าน่าจะกลับเพราะว่ามันเคยหายอยู่ ผมได้ไปปุ๊บหายโคตรบ่อยอะ ถ้ากลับมาใช่ไหมท่านใดที่ อ๋อโอเค อยากจะได้ก็ สนใจก็ทักมาทางเพจผมนะ ทักมาคุยกันทุกคนเหล็กไหลก้อนนั้นที่บุญน้อยให้ผมมานะ แต่มันไม่เหมือนกับ เหล็กที่ผมได้จากพระครูวิมลนั่นเลยนะ มันผิวมันจะเรียบกว่าแบบเหมือนใช้งานมาบ่อยอะไม่รู้นะ แต่ลูกที่ตกอ่ะมันเป็นลูกไม่ใหญ่มากที่ผมให้ดูที่ผมเจอนั่นแหละที่ได้มาไม่ได้เจอดิที่ได้มาตกหายเลย ต้องรอดูลูกนั้นจะกลับมาหรือเปล่า โอเคทุกคนถ้า ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวผมจะไปตามหา ไอ้คนเลี้ยงผีอีกทีหนึ่งคนเลี้ยงผีนะที่วันนั้นผมเจอลูกน้องมันสองคนอะ วันนี้ผมยังตามหาไม่เจอเลยอะ งั้นก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับบ๊ายบายครับ